คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำสูตร สองตัวล่าง สี่คู่นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ ไม่ใช่สองคู่นะครับ เขียนผิด ตัวนี้คือสี่คู่นะครับสี่คู่ไม่ต้องกลับนะครับ สองตัวล่างนะครับก็แต่ละงวดก็ประกอบไปด้วยสองสูตรนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สอง มาดูสูตรที่หนึ่งคำนวณยังไงครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักแสนสองครั้งบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยสองครั้งบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สี่สองครั้งแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มานะครับ แล้วบวกห้านะครับ บวกห้าเช่นได้สามบวกห้าก็ได้แปดนะครับ ก็จะได้สามแปด ต่อมาสูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบล่างสามครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามสามครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งและก็บวกห้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกหนึ่งนะครับ เช่นได้หนึ่งเช่นได้เจ็ดนะครับ บวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดแปดนะครับ จับคู่กันทีนี้นะครับ จับคู่กันก็จะได้ สามเจ็ด สามแปด นะครับ แล้วก็แปดเจ็ด แล้วก็แปดแปด นะครับ สี่คู่ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกแปดเจ็ดนะครับ ก็เข้าคู่นี้นะครับ ต่อมา งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้แปดสามสูตรที่สองได้หกเจ็ด จับคู่กันก็จะได้แปดหก แปดเจ็ด สามหกแล้วก็สามเจ็ดนะครับสี่คู่ไม่ต้องกลับ ต่อมาสองตัวล่างออกก็คือสามเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่คู่นี้นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ เจ็ดสองสูตรที่สองได้หนึ่งสองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับที่ชนก็ไม่ต้องไปสนใจ คือ สนใจอย่างเดียวคือเราเอาสูตรที่หนึ่งมาจับคู่กับสูตรที่สองเลยนะครับ ก็จะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองแล้วก็สอง หนึ่งแล้วก็สอง สองนะครับสี่คู่ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสอง สองนะครับ ก็เข้าที่คู่นี้นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ ห้า สูตรที่สองได้หนึ่ง สองนะครับ จับคู่กันก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า สองนะครับสี่คู่ ต่อมาสองตัวล่างออกห้า สอง ก็เข้าที่คู่นี้นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หก หนึ่ง สูตรที่สองได้ ห้า หกนะครับ จับคู่กันก็จะได้หก ห้า หก หก หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง หกนะครับสี่คู่ ต่อมาสองตัวล่างออก หนึ่ง หกนะครับก็เข้าที่คู่นี้นะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ห้าศูนย์สูตรที่สองได้หนึ่ง สองนะครับจับคู่กันก็จะได้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับสี่คู่ ต่อมาสองตัวล่างออกศูนย์ สองนะครับก็เข้าที่คู่นี้นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เก้า สี่สูตรที่สองได้เจ็ด แปดนะครับจับคู่กันก็ได้เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ แปดนะครับสี่คู่ ต่อมาสองตัวล่างออกสี่ แปดนะครับ ก็เข้าที่คู่นี้นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ ห้าสูตรที่สองได้หก เจ็ดจับคู่ก็จะได้ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ห้า หกแล้วก็ห้า เจ็ดนะครับต่อมาสองตัวล่างออกศูนย์ เจ็ดนะครับ ก็เข้าที่คู่นี้นะครับ เอาละทีนี้เรามาคำนวณ ของอชุดของงวด วันที่หนึ่งเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดูนะครับว่า สี่คู่นี้จะได้เลขอะไรบ้างนะครับมาดู สาม สองได้หก สี่ สองได้แปด ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ ห้า สองได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ สอง สองได้สี่ สอง หนึ่งได้สอง สี่ หนึ่งได้สี่ หก สองได้สอง หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ก็เป็นสามสิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์นะครับ ศูนย์ สูตรนี้ต้องบวกห้าก็ได้ห้านะครับ หลักสิบได้ตัวเดิมนะครับตัวเดิม ต่อมานะครับ สูตรที่สอง สาม หนึ่งได้สาม สี่ หนึ่งได้สี่ ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ หก หนึ่งได้หก ศูนย์ สามได้ศูนย์ ห้า หนึ่งได้ห้า สอง หนึ่งได้สอง แปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่ หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง เก้า หนึ่งได้เก้า สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวกเก้า ก็เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าก็เป็นสามสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า บวกหนึ่งนะครับสูตรนี้บวกหนึ่งก็คือศูนย์ เอาละครับ จับคู่เลยนะครับ จับคู่ก็จะได้ ศูนย์ เก้า ขีดไม่ออกแล้วเขียนไม่ออกแล้วปากกา ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า แล้วก็ห้า ศูนย์ สี่คู่นะครับ ก็ได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับนี่คือ สองตัวล่างสี่คู่ไม่ต้องกลับนะครับก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่าตัวเลขคู่ไหนที่ตรงใจกับท่านผู้ชมบ้างนะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ